ดูหน้าดูหน้า หน้าใครหน้าเหมือนใครเลยลิบดิ โอ้ย นี่อะไรอะไร
นี่แต่งไทยปั่น
แตงไทยบ้านว่าไทยเป็นคน
ปั่น ไทย
ไทยที่พูด india ได้นิดหน่อยทุกคน
นิด นิดหน่อยนิดหน่อยไทยพิษนิดหน่อย
อ๋อ พูดไทยได้นะ
ได้ได้
พูดไทยรสชาติคือโอเคใช่
ครับผมรสชาติ
สะอาดไหม
ก็สะอาดให้หกโสโครกให้สิบเอ้ยไม่ใช่สะอาดให้หกโสโครกให้สิบ
สวัสดีสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับผม TheFastBhai กับน้องน้องแพะสีขาวดำนะครับผมทุกคน ซึ่งวันนี้เป็นวันอีดอัฎฮาใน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  india ทุกคน เราอยู่กันใน india อีดอัฎฮา ซึ่งเราจะทำพิธีการเชือดสัตว์เพื่อพิธานเพื่อเอาเนื้อเนี่ยไปแจกให้กับคนยากคนจนที่เขาจะที่เขาไม่มีกินมาทั้งปีอ่ะแล้วก็วันนี้เขาจะได้มีโอกาสมากินเนื้อแพะทุกคนน้องอยู่ไม่นิ่ง น้องจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดะเดะเดี๋ยวเดะเดะเดะทุกคนเฮ้ย น้องไม่นิ่งเลย แล้วแล้วประเด็นมันก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ใน Nadwa ทุกคน แล้ว Nadwa เขาจะเชือดงัวเกือบสองร้อยกว่าตัว เฮ้ยไม่ใช่งัวดิเขาเชือดควายทุกคนควายสามร้อยเกือบสามเกือบสองสามร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าควายใน Nadwa เนี่ยเขามียังไงควาย india ทุกคนควาย india ไม่เหมือนที่ไทย ถ้าที่ไทยอ่ะควายมันจะตัวเบ้อเริ่มใช่แต่ควาย india เนี่ยจะเป็นยังไงทุกคนต้องไปลองดูกัน แต่ตอนนี้ผมอยู่กับน้องแพะนี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปข้างนอกกันไปลงเชือดกัน เนี่ยทุกคนอันนี้แพะแพะถ้าในตามอิสลามก็คือจะได้เท่ากับหนึ่งคนนะแต่ควายจะได้เท่ากับเจ็ดคนทุกคน เจ็ดคนสามารถหารกันได้เพื่อซื้อควายหนึ่งตัว แต่แพะ ใช้ซื้อก็ได้แค่คนหนึ่งคนเท่านั้น อันนี้คือวิธีกฎเกณฑ์ของอิสลาม ทุกคนไปเจอกันไปดูควายกัน ทุกคนอันนี้คือหน้า Nadwa นะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูควายคือคือควายมันจะมีลานกว้างใช่ แล้วทีนี้เขาจะเอาควายมาปล่อยที่นี่เป็นเกือบสองสามร้อยตัวเลยทุกคน ลงไปดูเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไงใช่หรือเปล่า หุยนี่คือควายที่เขาจะทำกุรบานกันทุกคนหุยทุกคนดูดู ดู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 ควายทำไมมันตัวเล็กอ่ะ มันไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนบ้านเราวะใช่ปะ ควายมันตัวเล็กปะกับกับบ้านเราควายมันไม่เท่ากันใช่ ทำไมตัวนี้ที่นี่มันเล็กกว่า india มันควายเล็กหรือว่าไง แต่มันอายุประมาณสองปีแล้วแหละ ถึงขั้นที่แบบสามารถที่จะเชือดกินเนื้อได้แล้วโอ้ยน้องกินอะไรอ่ะครับ น้องไม่ได้กินอาหารดิควายมันเล็กกว่า เนี่ย อันนี้ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานควายนะ เป็นแบบคือเขาจะเลี้ยงไว้ทั้งโซนเลยอ่ะ ตรงนี้บบบบโอ้ไปทางโน้นด้วยโอ้มันจะมีฝั่งโน้น แล้วก็มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีก แล้วก็ยาวจนไปสุดโน้นอ่ะ อันนี้คือควายหมดเลยครับผมทุกคน ดูลักษณะใกล้ๆมันดีกว่า ทุกคนลองคอมเมนต์มาให้ผมดูดิว่าทำไมควาย india กับควายไทยมันต่างกันทุกคน ควาย india เนี่ยเขาดูเขาน้องนะ ดูเขาน้อง ดูเขาน้องคือแบบเล็กนิดเดียวเองอ่ะ เนี่ยอันนี้เขาน้องเข้าเข้ากับนิ้วผม เนี่ยเท่ากับนิ้วผมได้ แต่ถ้าควายไทยนี่คือแบบเขามันจะเบิ่มเลยใช่ เป็นเขายาวคาราบาวเลยอ่ะ อ๋อนี่อายุน้อยไงมันมันกี่ปีอ่ะปีแค่สองปีก็คือเชือดได้แล้ว โอ้อายุขั้นต่ำคือสองปีฮะ ควายมีควายตายด้วยเหรอ เออมันนอนแช่น้ำไหมวะไม่ใช่ควายตายหรือเปล่า ไหนควายตายอยู่ไหนมีด้วยเหรอควายตายคนนี่ควายหมดเลยนะ อันนี้ควายหมดเลยอันนี้ก็ควายหมดเลยอ๋อไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้ควาย นี่อันนี้สีต่างจากเพื่อนนิดนึงคือเขาจะมี mark ไว้แหละถ้าถ้าเกิดว่าครบสองปีอาจจะ mark สีสีฟ้าไว้ตรงเขาอะ น้องกินอะไรวะคล้ายๆลำเหรอ ไอ้นี่เขากินลำหรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่ลำแหละเออดูดิ จริงๆอ่ะ เขาจะมีพิธีการเชือดควายข้างในแหละแต่เราเข้าไปไม่ได้ทุกคน
เข้าไม่ได้เลยล่ะเข้าได้
มันก็เลย เราเข้าได้แต่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายใช่ ใช่ท่านมอลานะหรือเปล่า ลอง แต่ควายมันตัวเล็กเนอะมันไม่ได้ใหญ่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราที่แบบตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ใช่บัง
ทำไม เออมันตัวเล็กว่ะดูดูหน้าดูหน้า หน้าใครหน้าเหมือนใครเลยลิบดิ
หน้าเหมือนคนหลังกล้อง
โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอพักเบรกด้วยกับการแวะกินน้ำก่อนไปไปดูร้านอาหารไอ้นี่ร้านอาหารทุกคนอันนี้คือร้านอาหารใน Nadwa นะแต่ว่าประเด็นก็คือวันนี้เป็นวันอีดแล้วทุกร้านปิดแต่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดทุกคนมาดูร้านนี้ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วม พายุถล่มอะไรเนี่ยคือร้านเขาไม่ปิดเลยนะอันนี้เป็นร้านเป็นร้านคน india ที่ เป็นร้านคนเขาเรียกอะไรคนไทยที่พูด india ได้นิดหน่อยทุกคนฮะ भैया भैया अस्सलाम वालेकुम
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่อะไรอะไร
มีแตงไทยปั่น
แตงไทยบ้านนะไทยเป็นคน
ปั่น ไทย
ไทยที่พูด india ได้นิดหน่อยทุกคน
นิด นิดหน่อยนิดหน่อยไทยพูดนิดหน่อย
อ๋อ พูดไทยได้นะ
ได้ได้
พูดไทยเย็นน้ำ
ได้
น้ำ
น้ำไทยไทย
มีน้ำอะไรบ้างมีน้ำอะไรบ้าง
นี่นี่น้ำ
มีน้ำอะไรบ้าง
อะไรน้ำ
อย่ามีน้ำआपके पास क्या पानी है
มอง ปั่นปั่นกล้วยปั่น
มีน้ำปั่นกล้วยปั่น
อืมแตงไทยปั่น
แตงไทยปั่น
แตงโมปั่น
แตงโมปั่น
อืม
แอนเพชร
มี ตำมรปั่นมะม่วงปั่น
มะม่วงปั่น
อืมกล้วยปั่น
แอนเพชร กล้วยปั่นอะไร
อ่าใส่จาน
โอเค ใส่ชะ
ใส่จานใส่จานนี่นี่นี่
ใส่ชาติ
ใส่จาน
อ๋อใส่จานก็คือใส่ถ้วยเออโอ้อันนี้ทุกคนอันนี้คนไทยที่พูด india ได้นิดหน่อยทุกคนอันนี้ร้านนี้มาอุดหนุนได้ครับผม
ใช่ไม่ไม่กินไม่กิน
วัน กินข้าวยัง อ๋อไม่กินวันนี้
ไม่กินอิน
ข้าวไม่อร่อย
อร่อยอร่อย
กินบุฟเฟ่ต์อ๋อไม่กินข้าวจะกินบุฟเฟ่ต์
เร็วนี่นี่ นี่
อ๋อจะกินนี่อ๋อทุกคนคือเขาไม่กินข้าวแล้วนะเขาร้านนี้เป็นร้านไทยเลย ขอขอน้ำน้ำปั่นได้ไหม
นี่
มา mango ปั่น
มังกุปัน
เอาเอา mango ปั่น
มะม่วง มะม่วงปัน
อ๋อมะม่วงปั่น
มะม่วงปัน
อ๋อมะม่วงอ๋อพูดผิดผมพูดผิดอัลลอฮ์ไปเฮ้ย
อันนี้นี่อร่อยแตงไทยแตงไทย
เอาเอามะม่วงปั่นมะม่วงปั่นนะ มะม่วงปั่นกี่แก้วครับผม one two three four five six อ๋อหนึ่งสองสามเท่าไหร่นะ one
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าอ่าหกหกเขานับเขานับให้แล้วทุกคน again นะ
หกหก
หกหกแก้วโอเคทุกคนดูวิธีการ
หกเกี่ยว
กระเด็นใส่หน้าผมเลยน้ำแข็งเขา เอ้าไอ้นี่ไม่ใช่มะม่วงแม่ ไอ้นี่แตงไทยแม่
นี่แตงไทย
เอาเอามะม่วง
มะม่วงมะม่วงนี่นี่มะม่วง นี่มะม่วง
อ๋อนี่มะม่วง ทุกคน ดูการน้ำแกร้านชื่ออะไร
น้ำมุฮัมมัดอามีน
มุฮัมมัดอามีน
มุฮัมมัดอามีน
เฮ้ยทุกคนอันนี้เขาปั่นน้ำอยู่นะน้ำปั่นใน india คือมันจะแบบปั่นจนละเอียดไม่มีที่แบบไม่มีที่ติเลย ร้านชื่ออะไรนะ
น้ำ
ร้านร้านชื่ออะไรดูการน้ำแก
มุฮัมมัดอานัสจูส
อ๋อมุฮัมมัดอานัสจูสร้านชื่อมุฮัมมัดอานัสทุกคนถ้าใครแวะมาหรือว่าผ่านมาทางนี้แวะมาอุดหนุนร้านนี้ได้ต้องมาครับร้านนี้ เป็นคน india ที่พูดไทยได้นิดหน่อย
เอาไหม
ใครใครเอาน้ำแตงไทยบ้างเชิญเชิญ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยครับผม
นี่มะม่วงปั่น
มะม่วงอ่ะเอามะม่วงปั่นผมเอามะม่วงปั่นนะ
สามสี่
เออเขาจะนับให้หนึ่งสองเนื้อเอากี่นะหนึ่งสองสามสี่
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อหนึ่งสองสาม
สิบยี่สิบ สิบเอ็ด
สี่สิบเฉยเลย เรามากันหกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเรามาเจ็ดคนมาสิบคนเฉยเลยอันนี้มี มะม่วงอันนี้อันนี้ใช่นี่นี่อะไรครับผมนี่อะไร
เออนี่แตงไทย
ทุกคนอันนี้อันนี้ใช่แตงไทยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใช่แตงไทยปะ ใช่แตงไทยปะคือ อันนี้บ้านผมเขาเรียกว่าเคนตาลูปหรือเปล่า
คุปตะแลนครับ
เคนตาเออใช่ เคนตาลูปหรือว่าแตงไทยอันนี้ อันนี้ฮะ
ดมด้วยลูปไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่แตงไทยเนี่ย
ไม่ใช่แคนตาลูปแคนตาลูปมันจะสีเขียว
อ๋อแคนตาลูปสีเขียวอ๋อไม่ไม่ใช่ผมผิดนะโอเค
มะม่วงหมดนมไม่มี
มะม่วงไม่มีอ่ะ
นมไม่มีนมหมดแล้ว
อ๋อนมหมดแล้ว
เอาไหมนี่นี่มี
โอเค เออเอาเอามาเอามา ได้ได้ได้ ได้ได้ได้งั้นเอามาเอามาเขาบอกเฮ้ย
นมหมด
นมหมดร้านอยู่ตรงนี้เขาบอกขี้เกียจไปซื้อทุกคน โอเคโอเค
นี่อะไร
น้ำ
โพโพไทย
น้ำแข็งมาเลยมีไม่เลยไหม
มี
น้ำแข็งน้ำแข็งทำน้ำแข็งหน่อยดิทำน้ำแข็งเลยดิ
มีจ้ะ
ทุกคน เออโอเคอันนี้ร้านนี้ถ้าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้ครับผม
อยู่ที่ลำไย
ตะกี้ตะกี้คือมีลูกค้ากินอยู่ร้านหนึ่งทุกคนเฮ้ยเราเจอลูกค้าที่เป็นคนไทยคือเขาเรียนอยู่ใน Nadwa รู้สึกว่าสลามอะลัยกุมครับเบ
โอ้สลามครับ
ชื่อชื่ออะไรเบ
ชื่อซอบวานครับผม
ซอบวานมาจากจังหวัดไหนนะ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพแถวแถวไหนกรุงเทพนะ
กรุงเทพอยู่อ่อนนุชครับผม
อ๋ออ่อนนุชเป็นไงเป็นไงร้านน้ำน้ำร้านนี้อร่อยปะ
อร่อยครับผม
ตะกี้เห็นกินไปเหมือนสองเอ้ยเนี่ยเขากินไปเนี่ยนี่ทั้งหมดเลยนะ โอ้ย มันมันเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือกินแล้วต้องกินอีกครับ
กินแล้วต้องกินอีก
เขาให้น้อย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเขาให้
อร่อยจริงครับ อร่อยจริง
ไม่ไม่แต่แต่แต่รสชาติคือโอเคใช่
ครับผมรสชาติ
สะอาดไหม
ก็สะอาดให้หกโสโครกให้สิบเอ้ยไม่ใช่สะอาดให้หกโสโครกให้สิบ
สะอาดให้หกสกปรกให้สิบอันนี้ได้ทุกคนแต่ว่าร้านนี้คือโอเคแม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปชิมดูกันว่าเป็นไงทุกคนร้านนี้เป็นร้านร้านคือคือร้านดั้งเดิมของ
ครับรสชาติดีครับ
india เนี่ยอยู่มานานหลายปีแล้วทุกคนขอบคุณมากครับเบ
ครับผม
ครับวันดูวิธีการทำเขานะเขาใส่ไอติมทำไม
ไอศครีม
ไอไอติม
ไอติม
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 ไอติมนะอ๋อนั่นไอ
เขาสอนอยู่ในภาษาไทยเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อยไทยพูดนิดหน่อย
อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อยแต่พูด india ได้น้อยกว่า น้ำแข็งไม่ไล่ไม่ไปไม่ไปน้ำแข็งนี่น้ำแข็ง
อืม
นี่น้ำแข็งตรงนี้น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งเยอะมากเลย
น้ำแข็งนิด
น้ำแข็งไม่ไม่ละลายเลย
อ๋อ น้ำแข็งไม่ละลายโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยทุกคนร้านนี้จะบอกว่าอร่อยไหมไม่รู้นะแต่ว่าดูแต่ดูหน้าร้านนะคือลูกค้ามารอลูกค้ามารอแบบเยอะมากเลยโอ้ลูกค้ามารอเนี่ยคนเนี้ยอันนี้เฮ้ยเป็นร้านที่ขายดีที่สุดเลยนะใช่เพราะอะไรถึงเข้ามาใช่
ใช่ ใช่ครับ
อืมบอกไม่มีไง
นี่มีชิมด้วยโอ้ยไม่ถ่ายไม่ทันบ้างโต
มีอยู่ร้านเขาตั้งใจมาเขาแต่งตัวแบบ ให้แบบที่เขาใส่มาเออ
อ่า เฮ้ย เบมาเบมาหมายถึงอะไรผมไม่โหยังไม่จบนะมี double เฮ้ยต้องปั่นไอ้นี่ไอ้นี่ก็เละกลายเป็นน้ำแล้วนะเออไปนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอานับนับเอาเขานับเอา
ก็ได้
นี่แก้วเท่าไหร่ห้าห้ารู
สิบห้าบาทสิบห้า
สิบห้ารูรูปีลดได้เลยไหมสิบบาทได้ไหมสิบรูปี
สิบบาทลูกเล็ก
ฮะสิบบาทสิบรูปีได้ไหม
เอออีดิลอัฎฮาอีดิ
นี่เล็กเล็ก
นี่อีดินอัลฮาอีดินวันอีดอะ
ลอัฎฮา
ยี่สิบยี่สิบ
เออเรียบร้อย
วันอีด
ใช่
วันนี้
สิบรูปีได้ไหมวันวันวันอีดสิบ
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
อ๋อยี่สิบเขาบอกอ่ะเออเขาไม่ลดให้นะเขาจะให้ยี่สิบนะเบเบเอาทุกคนอันนี้ผมจะถ่ายหน้าร้านเลยนะอันนี้ก็คือเป็นร้านน้ำปั่นของของลุงเขาตะเกียลุงชื่ออะไรแล้วนะชื่ออะไรนะ
อามีนอามีน
อ่ะมูฮัมหมัดอามินอ่าเป็นเป็นคุณลุงมูฮัมหมัดอามินครับผมขออนุญาตลองชิมนิดนึง
ชิมก่อนชิมก่อน
อื้อหือหวานมากเลย หวานปะเมื่อกี้เห็นน้ำใส่น้ำตาลไปห้าช้อน
น้ำตาลห้าช้อนอ่ะเฮ้ยได้อยู่นะรสชาติโอเคอยู่แหละกินให้หายดับร้อนทุกคนรสชาติมันแก้วสิบแก้วสิบห้ารูปีก็เท่ากับราคาเงินไทยก็เจ็ดบาทเจ็ดบาท เท่าไหร่สิบห้ารูปีสิบรูปีได้ไหม
สิบห้าสิบห้า
สิบสิบรูปีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ทุกทุก
นี่นี่ตุกตุกเอาก็บอกตุกตุกแล้วนะจะมาต่ออีกอะไรอะไรเนี่ย
ไม่ไม่เป็น ขายแพง ขายไม่แพงขายทุกทุก
ขอขายตุกตุกนะ
ที่นี่สิบห้าบาทข้างนอก
นี่นี่ นี่ ข้างนอก
สิบยี่สิบห้า
ข้างนอก ข้างนอกสิบรูปี
ยี่สิบห้า
นะข้างนอกสิบรูปีนะ
เออ
เออเข้าไป
ยี่สิบห้าข้างนอก
คนเราจะเดินเข้าไปดูในที่ที่เขาทำกันนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายไหมทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายไหม <laughs> อันนี้พี่แค่ถือตังค์ไม่ได้ ถือตังค์ถือตังค์ไม่ได้ถือตังค์ไม่เอาเนื้อ ถือตังค์ไม่เอาเนื้อครับ
ไม่พอมีถุงด้วย
ถังใหญ่ด้วยแล้วก็มีถุงเดี๋ยวผมโอเคคือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายไหมทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ถ่ายผมก็ต้องปิดแหละคนหุยอันนี้เป็นอันนี้ไส้อันนี้ไส้ทุกคนอันนี้ใช่ไส้หรือเปล่าเขาไม่กินเหรอเฮ้ยไส้ฟ้าใบเขาไม่กินไส้กันเหรอ
ท้องท้องมัน
เออเขาไม่กินท้องเหรอ
ไม่กินเนื้อไม่กิน
เขาทิ้งเหรอเนี่ยอันนี้ทิ้งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาทิ้งไส้เลยทุกคนนี้ไม่เอาเลยนะเขาทิ้งหมดเลยคนข้างในเขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกเราก็ไม่เราก็ทำตามกฎเขาก็แล้วกันนะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายแล้วก็คือข้างในก็คือเป็นบริเวณการเชือดอะเนี่ยเป็นควายเนี่ยแต่เขาไม่ให้ถ่ายทุกคนเรามาดูไส้กันดีกว่าทุกคนอันนี้คือเป็นไส้ควายคือเขาทิ้งเขาไม่กินกัน india เขาไม่กินกันถ้าเป็นบ้านเราก็คือเป็นไส้พุงวัวซุปพุงวัวอะไรเงี้ยอะไรนู่นนี่นั่นเยในคาเต้เขาไม่กินเขาบอกเขาทิ้ง
ये खाते हैं बस।
เยคาเต้เอเซ่บัส
बस यही।
แล้วเออดูเขาทิ้งอะโหเสียดายมากเลยเสียดายปะเขาไม่กินอ่ะ india เขาไม่กิน india เขาไม่กินไส้กันแต่บ้านเราคือเขากินกันหมดเลยนะไอเนี้ยฮะเอาไปเออเอาไปแกงได้นะเนี่ยแพงอยู่ปะเนี่ยไปขายคือไปทำคือทำเลี้ยงงานแต่งอะไรเงี้ยได้งานหนึ่งเลยอะทั้งหมดนี้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนข้างในคอมเมนต์ถ่ายผมขอมาอัพด้วยจริงๆผมขอโทษด้วยจริงๆทุกคนตะกี้เขาไม่ให้ถ่ายนะข้างหน้าที่บริเวณเชือดอะไรเงี้ยแต่ผมจะขอถ่ายข้างในในบริเวณที่แบบเราเราทำกับข้าวเขาทำกับข้าวกันทุกคนผมเราเข้าไปดูหม้อใหญ่อันนี้อันนี้ทุกคนก็คือเขาจะทำกับข้าวกันตรงนี้นะเขาเนื้อเสร็จเขาก็จะมาหั่นทำกับข้าวกันผมก็จุดไฟกันตรงนี้เลยอ่ะ คือทุกคนตะกี้อ่ะตอนที่เราเข้าไปในห้องห้องห้องทำกับข้าวอ่ะแล้วแล้วผมอ่ะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายใช่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไรหรอกเพราะเราไม่ได้เข้าไปในโซนที่เชือดสัตว์แต่ไม่ทุกคนไม่ได้ ผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายปุ๊บแล้วเพื่อนผมก็ถ่ายอยู่ข้างหลังทุกคนแล้วอยู่ดีๆเมาลานาก็ มาแบบมาไล่เลยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เขาห้ามถ่ายไม่รู้เหรออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบต้องเอากล้องเอากล้องแบบวางลงทันทีเลยทุกคนผมต้องขอโทษจริงๆสำหรับ อี พี นี้ทุกคนที่แบบเราไม่ได้นำเสนอนั้นแต่แต่ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้นำเสนอไปคลิปของผมอาจจะติดเหลืองติดแบนของ YouTube อะไรงี้ด้วย แต่ไม่เป็นไรทุกคนไว้ ไว้แบบ ไว้เราเอานำเสนอมุมอื่นก็แล้วกันคือคือถ้าเกิดว่าเป็นคนมุสลิมอ่ะเขาจะรู้แหละการเชือดเนื้อกุรบานก็คือจะมีทุกปีอ่ะแต่ถ้าแบบเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมอ่ะผมจะขออธิบายให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับควายตัวหนึ่งอ่ะสำหรับวัวหรือควายตัวหนึ่งอ่ะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดส่วนเราเราสามารถ แชร์กันได้เจ็ดคนแล้วทีนี้ก็แบบจะเชือดจะเอาจะเอาควายตัวนั้นแหละไปเชือดเพื่อที่จะเอาเนื้อมาเอาเนื้อควายนั่นแหละเพื่อที่ไปแจกจ่ายให้กับทุกๆคนทุกๆคนที่แบบเขาไม่มีโอกาสคนยากคนจนอ่ะทั้งปีเขาไม่มีโอกาสได้กินเนื้อควายเนื้อหรือว่าเนื้องัวหรือว่าเนื้อสัตว์คือถ้าคนยากคนจนจริงอ่ะคุณจะเข้าใจเลยว่า ความสุขขนาดไหนเมื่อตอนได้กินของที่มันเด็ดๆเป็นเนื้อที่มันอร่อยอร่อยเนื้อควายที่เชือดปุ๊บมันเป็นเนื้อแบบสดๆใหม่ๆแล้วก็ได้กินได้ทำกับข้าวอย่างดีเขาจะรู้สึกแบบโคตรที่จะดีเลยอันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ของอิสลามที่กับคนที่มีเยอะต้องแบ่งให้กับคนที่มีน้อยบ้างอันนี้คือแบบตามกฎเกณฑ์จริงๆทุกคนอันเนี้ยอันนี้เป็นกฎอันเรื่องคร่าวๆสำหรับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องฝากไว้ฝากลาไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนแล้ว อี พี หน้าจะเป็นยังไงทุกคนผมว่าผมจะเข้าไปดูในมหาวิทยาลัย Lucknow ทุกคนไปดูกันว่ามหาวิทยาลัย Lucknow หรือว่า Lucknow University ที่ผมเรียนอยู่และเพื่อนผมเรียนอยู่เนี่ย เด็กเขาใช้ชีวิตยังไงวิถีชีวิตกันยังไงไปดู next episode อย่าลืมแต่ว่า อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยจากที่ว่าคนดูห้าสิบคนทุกคนตอนนี้อัพมาเป็นห้าสิบสองคนแล้วนะ อัพมาเป็นห้าสิบสองคนห้าสิบสามคนแต่ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ผมถึงถึงร้อยไลค์หน่อยจะได้แบบคือจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปผมเชื่อว่า ทุกคน ช่วยผมได้อยู่แล้วทุกคนไว้เจอกัน next episode ครับผมบ๊ายบาย